ริ่มจากการที่เรารับว่าสิ่งที่นั้นทำมันพลาดรู้ปัญหา เราถึงจะเดินได้แต่ถ้าสมมุติเราแถนะจบเหมือนเดิมแล้วผมก็บอกกับแม่กับพ่อให้บอกกับเขาตรงๆว่า วันนี้ สิ่งที่เขาทำมันไม่เหลือใครเลยนะ ไม่เหลือใครเลย เหลือเพียงพ่อกับแม่เพราะเพื่อนเนี่ยหักหลังหมด นะครับเพื่อนเนี่ยย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งผมหมดแล้วก็ฝังด้วย คือทำอะไรมาโดนทั้งหมด มัน ก็ต้องรับผลของการกระทำนะครับนะมันต้องรับผลของการกระทำ ส่วน ถ้าตอนนี้เขาจะเลือกโกหกพ่อแม่ถือว่าเขาพลาดมากเพราะว่าเขาเหลือแค่พ่อกับแม่ อ่ะโอเคอันนี้ part ของพ่อแม่ เข้าใจ นะแล้วเขาเป็น FC ผมด้วยเขาบอกว่าเขาดูไลฟ์ผมอยู่ตลอดผมก็ให้กำลังใจไปเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ เหมือนเอาลูกเขาเข้าคุกอะนะเราเป็นลูกคนเดียว ของพ่อและแม่ ซึ่งแม่ก็เข้าใจนะไม่ว่าเขาจะเป็น LGBT อะไร เป็นเพศอะไรแม่รับได้หมดเลย วันนี้อยากให้พิมพ์นึกถึงพ่อถึงแม่เยอะๆวันนี้คิดถึงเพื่อน นะแล้วก็ทำอะไรประหลาดๆ สร้างโลกคู่ขนานขึ้นมาแล้วก็ทำตัวแบบ ไม่น่ารักอะนะครับอ่ะโอเคก็ตอนนั้นมาที่โหนก็มีผู้เสียหายโผล่มาหลายคนเลย นะ ก็มีทั้งเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ แล้วก็เป็นฝ่ายที่กระทำเขาด้วยแต่มันแยกกันคนละรอบ คือรอบที่ตัวเองถูกกระทำเนี่ยถึง3ครั้ง นะแต่ถามว่าโดนหนักไหมโดนหนักจริง โดนหนักจริงครับแต่หลังจากนั้นก็ไปทำคนอื่นต่อ อย่างเงี้ยนะคือเราไม่ชอบให้ใครทำอะไรกับเราเราก็อย่าไปทำอะไรแบบนั้นกับเขาแต่ก็ต้องแยกกันเป็นเคสๆครับอันนี้ถือว่า น้องถูกไอ้กลุ่มนี้ทำก็ต้องมาฝังนะครับ นะมาฝังก็คือ เห็นเขาบอกว่ามีโอชิมีคนอื่นที่ยังไม่โดนก็ต้องเอามาให้โดนให้หมด นะ มาเรื่อยๆครับอันนี้คือผู้เสียหายมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็แจ้งต่อไป ส่วนพอร์ตที่ตำรวจไปค้นเจอที่คอนโดที่นิตินะไปรู้ปะ ที่พอร์ตที่ไปเจอที่คอนโดที่นิติก็เดี๋ยวเขาจะจ่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม นะครับ โอ้ยผมหลายเคสเลยเดี๋ยววันนี้มีเคสต่อ 6 โมงเย็นอีก มา
ที่ชัดเจนเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็คืออยากทราบพฤติกรรมตรงนี้มันจะเข้าข่ายพยายามฆ่าไหม
เอาเลยไหม
ทั้งการใช้สาย กระเป๋ารัดคออะไรอย่างเงี้ยจากที่เรารู้พฤติกรรมเบื้องต้นเนี่ยมันจะไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวให้เขาสอบข้อเท็จจริงก่อนก็ได้สวัสดีท่านผู้กำกับสวัสดีครับ
ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เลย
เดี๋ยวให้เขาสอบก่อน
ไม่ยังไม่ใช่ของ5ด้วยนะฮะที่แรง
ใช่เริ่มจากการที่เรารับว่าสิ่งที่นั้นทำมันพลาดรู้ปัญหา เราถึงจะเดินได้แต่ถ้าสมมุติเราแถนะจบเหมือนเดิมแล้วผมก็บอกกับแม่กับพ่อให้บอกกับเขาตรงๆว่า วันนี้ สิ่งที่เขาทำมันไม่เหลือใครเลยนะ ไม่เหลือใครเลย เหลือเพียงพ่อกับแม่เพราะเพื่อนเนี่ยหักหลังหมด นะครับเพื่อนเนี่ยย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งผมหมดแล้วก็ฝังด้วย คือทำอะไรมาโดนทั้งหมด มัน มันก็ต้องรับผลของการกระทำนะครับนะมันต้องรับผลของการกระทำ ส่วน ถ้าตอนนี้เขาจะเลือกโกหกพ่อแม่ถือว่าเขาพลาดมากเพราะว่าเขาเหลือแค่พ่อกับแม่ อ่ะโอเคอันนี้ part ของพ่อแม่ เข้าใจ นะแล้วเขาเป็น FC ผมด้วยเขาบอกว่าเขาดูไลฟ์ผมอยู่ตลอดผมก็ให้กำลังใจไปเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ เหมือนเอาลูกเขาเข้าคุกอะนะเราเป็นลูกคนเดียว ของพ่อและแม่ ซึ่งแม่ก็เข้าใจนะไม่ว่าเขาจะเป็น LGBT อะไร เป็นเพศอะไรแม่รับได้หมดเลย วันนี้อยากให้พิมพ์นึกถึงพ่อถึงแม่เยอะๆวันนี้คิดถึงเพื่อน นะแล้วก็ทำอะไรประหลาดๆสร้างโลกคู่ขนานขึ้นมาแล้วก็ทำตัวแบบ ไม่น่ารักอะนะครับอ่ะโอเคก็ตอนนั้นมาที่โหนก็มีผู้เสียหายโผล่มาหลายคนเลย นะ ก็มีทั้งเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ แล้วก็เป็นฝ่ายที่กระทำเขาด้วยแต่มันแยกกันคนละรอบ คือรอบที่ตัวเองถูกกระทำเนี่ยถึง3 ครั้ง นะแต่ถามว่าโดนหนักไหมโดนหนักจริง โดนหนักจริงครับแต่หลังจากนั้นก็ไปทำคนอื่นต่อ อย่างเงี้ย นะคือเราไม่ชอบให้ใครทำอะไรกับเราเราก็อย่าไปทำอะไรแบบนั้นกับเขาแต่ก็ต้องแยกกันเป็นเคสๆครับอันนี้ถือว่า น้องถูกไอ้กลุ่มนี้ทำก็ต้องมาฝังนะครับ นะมาฝังก็คือ เห็นเขาบอกว่ามีโอชิมีคนอื่นที่ยังไม่โดนก็ต้องเอามาให้โดนให้หมด นะ มาเรื่อยๆครับอันนี้คือผู้เสียหายมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็แจ้งต่อไป ส่วนพอร์ตที่ตำรวจไปค้นเจอที่คอนโดที่นิตินะไปลูกไป ที่พอร์ตที่ไปเจอที่คอนโดที่นิติก็เดี๋ยวเขาจะจ่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม นะครับ โอ้ผมหลายเคสเลยเดี๋ยววันนี้มีเคสต่อ 6 โมงเย็นอีก